ได้สุก
หอมมากเลยอะ
ผัดเส้นก็น่ากินมาก
หอมผักข้างในมากเลย
กำลังกำลังความสดสด มีความสดสด
สายข้างในพี่น้องเนี่ยไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งรอหนามันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งรอหนามัน ข้างในมีรีสอร์ทด้วยพี่น้อง เนี่ย ตลาดลานบินพี่น้อง บริการห้องพักราคาถูก เดี๋ยวให้ชมชมข้างบนวิวข้างบน ตลาด รีสอร์ทพี่น้องเนี่ย ที่เลย โอ้โหมุมสูงพี่น้อง ฝั่งนั้นติดภูเขาเลยพี่น้องบรรยากาศดีมากเลย ด้านข้างเครื่องบินมีสระน้ำด้วยพี่น้อง เครื่องบิน มีสระน้ำด้วยพี่น้อง ใครมารีสอร์ทมีลูกหลานให้มาเล่นสระน้ำได้พี่น้อง เนี่ยสระน้ำของทางรีสอร์ทพี่น้อง หลังเล็กนี่ก็น่าจะไม่แพง นะครับเนี่ย มีสระน้ำ มีที่นั่งชิวๆพี่น้อง <laughs> ลูกหลานก็เล่นน้ำไป มีที่นั่ง ชิวๆรีสอร์ทครับพี่น้อง หนองบอนพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดไหม นี่พี่น้องข้างหน้า ให้ดูข้างหน้าก่อนพี่น้องตกแต่งต้นไม้อย่างสวยเลยพี่น้อง ยังไม่มีเจ้าของครับตัวเนี้ย <laughs> สองหลังคู่ มีห้องหนึ่ง มีต้นไม้ข้างหน้า นี่อีกห้องหนึ่งพี่น้อง เนี่ยสองห้อง เอ ซี ตรงนี้เป็นหลังเลยพี่น้องนี่มีกังหันด้วย กังหันลมข้างหน้า ตกแต่งสวยหรูพี่น้องข้างหลังเดี๋ยวพาไปดูดูข้างหลังพี่น้อง โอ้โห air condition ข้างหลัง โล่งเลยข้างหลังโอ้โห บริการห้องพักโอ้โห ตกแต่งดอกไม้สวยงามมากพี่น้อง โอ้โหที่นั่งข้างนอก สุดยอดเจ้าจอร์ดพี่น้อง ไม่รู้ว่ากัดคืนนะเท่าไหร่ น่าจะไม่เกินพันนะ หลักร้อยพี่น้องหลักร้อย <laughs> โอ้โห ตลาด ลานบินหนองบอน เส้นสามหกก่อนถึงระยองสิบห้ากิโลเมตรพี่น้อง บิน จอดข้างนอก
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
กล่องละยี่สิบ
ยี่สิบบาทจ้า อุ๊ยขนมครกหลายหน้าจัง
ไข่ต้มลาวาเพิ่มพลังสามสิบบาท
ขนมปัง
เนี่ยปลาทูแม่โอ้โหโลสองร้อยเนี่ย แน่นๆเลยสองร้อย หมึกกล้วย
นี่สดๆนะ
ปลาทูแกสดมากเลยแม่
ใสดีมากเลยนะ
เหมือนเอามาจากทาง <laughs>
หมึกบ้านเราค่ะหมึกบ้านเรา
ก็ ใสมากเลย
เออ นี่โลเท่าไหร่
เออปลาลังโลละร้อยค่ะ
ปลาลังเหรอชื่อมัน
ใช่ มีหกสิบแปดสิบมีหลายราคาพี่แล้วแต่ใช้
อะไรพอ ปลา
ตัวนี้เหรอ
ซาซิมิใช่ อันนี้
ปลาโอโลเจ็ดสิบบาทค่ะ
จะไปทำซาซิมิ
ตัวนี้จะไม่ดีกว่าเหรอ
อันนี้หกสิบ
ทำได้
อันนี้เจ็ดสิบ ปลาทูแปดสิบ
อันนี้น่าจะทำซาซิมิได้
สวยปลาโอลอยบ้านเรา
นะ รอตัวสด
เลือกได้นะ แต่ละเม็ดก็มีนะพี่
เอาสองตัวนี่ครับ
สองปู
จาละเม็ด แต่ปลาหมึกนี่ใสดีมากเลย
เอาจ่ายตังค์
ห้าสิบบาทค่ะ
โลเท่าไหร่ปลาหมึกเนี่ย
หมึกมีข้างหลังสองร้อยสี่สิบทำขี้แล้วค่ะ
อุบล อุบลราชธานี
คนอุบลมาจอดรถขวางเขาอีกแล้วพี่น้องคนอุบล
โอ้โห
เหนียวเหรอเออ มีข้าวเหนียวมานอก
ข้าวมันไก่มาแล้ว
ไข่พะโล้เธอ
ยังไม่เทเลยเนี่ยเนี่ยหลายถาดเลย นี่กำลังทำอยู่โอ้ก็
โอ้หอมมากเลยแม่
ผัดเส้นจะน่ากินมาก
หอมปลาเครื่องในมากเลย
อะไรไหมคะ
ผัดเส้นน่ากิน
เอาเอาตัวกล่องหนึ่ง
ก็ใส่ถุง อันนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เอากล่องหนึ่งครับ
ขอชิมนิดนึงนะคะ
<laughs> ชิมก่อน โอ้หอมมากเลยแม่เครื่องใน
กำลังกำลังทำสดๆ ทำสดๆ
สายเครื่องในพี่น้องเนี่ยไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวไปให้ <laughs> เขาเรียกตลาดอะไรนะเขาเรียก
เครื่องบิน
ตลาดนัดเครื่องบินเออเดี๋ยวไปลง ของผมมีช่องตลาดหมดเลยไม่ยอมเนี่ย
ระยองนะครับ
ระยอง เป็นไงแม่โอ้
ครับ
ไอ้สุกเสา
ผมเพิ่งมาวัน
ขายดีปะ
พอได้อยู่นะครับ
อันนี้เป็นนัดสี่
เพิ่งจัดวันที่แล้ว
ได้ยินแต่ว่าเขาว่าขายดีมาก
มันเพิ่งเปิดนะเนี่ย
ครับเพิ่งเปิด
เออ
ที่ที่สอง
คนยังไม่รู้เลย
เขาบอกว่าขายดีมาก หรือว่าที่จอดรถมันกว้าง
เดี๋ยวผมลง YouTube ช่องผมเนี่ย
ที่จอดรถ
ใช่มันที่จอดรถกว้าง
เออมัน
มากเลย
พอมันที่จอดรถมันสบายคนก็เข้าง่าย
เด็กชอบด้วยเด็กมาเข้ามานี่ มาดูเครื่องบินนี่
เครปใช่ไหมพ่อ
ช่วงนี้ขอให้เก็บ
อ๋ออันนี้นุ่มๆมันนะ
ขยะ
ใช่
กลับบ้านก่อนทุกร้านนะครับ
เขามา
ขอความร่วมมือกันนะครับ
เดินมาอีกรอบนี้ของเต็ม
ทุกร้านนะครับ
เมื่อกี้ของไม่เต็ม
เราเก็บขยะกลับบ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้เราติดต่อเทศบาลถังให้นะครับ ขอให้ทุกร้านเก็บขยะกลับบ้านก่อนนะครับ
แซลมอนเหรอ ปลาแซลมอนพี่น้อง
ห้าสี่หนึ่งแปด แปดสองสี่
ใบเตยไหมใบเตยไหม
ออกเลยก็ไม่เห็นถูก
กินน้ำไหมพ่อ พ่อ กินน้ำไหม
เอาเอาไม่เอา
ใบเตย
มานี่กำลังยาก
โอ้
เจ็ดร้อยเลยนะ ป้ายทะเบียนรถอ่านก็จะตาม
ศูนย์พี่ไก่ สามตัวบน
อะไรเป็นไหไห ออกเลยไหม
ฮะ
ออกรูไหนรูนี้ ประกินไข่เตาเอาหอมรวมผลไม้ น่ากินมาก
พี่น้องขันไฟบ่มีบ่หัว search ได้เลยเด้อพิมพ์เข้ามาเนี่ย <laughs> พิมพ์เข้าไปเลยมันจะขึ้นมาเลยพี่น้อง
พิมพ์ว่า
แอร์ไดมอนด์ ชื่อว่าแอร์ไดมอนด์
ใช่เหรอ
ระยอง เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งล้อหนามันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งล้อหนามัน โอ้ล้อหนาเครื่องบินพี่น้องเนี่ย สนามหญ้า จะเบิ้งรถคันหล่อมันเด้อ ยืนให้เบิ้งพี่น้องนะว่ามันหน่อยๆเนี่ย หล่อมันเพียงเออคือพี่น้อง ยางมัน ระบบเบรกมันพี่น้อง ระบบเบรกมัน มองอยู่หล่อมันพี่น้อง เวลาเพิ่นไปตะฟ้าแล้วมันก็จะเก็บอยู่หันพี่น้อง โคนนี่โคนหล่อมัน ลำใหญ่ยาวไปหมดพี่น้อง รถก็หลายหลายที่เส้นสามหกพี่น้องเนี่ย รถแล่นเส้นสามหกตรงข้ามปั๊มปตทพี่น้อง
ถ่ายตรงที่ซื้อบัตร
เดี๋ยวพาไปเบิ้งซื้อวัดนะพี่น้องเด้อ ไปอยากขึ้นไปเบิ้งเทิงๆเด้อ โอ้ยมาผิดทางเลยนี่มาข้างหลังพี่น้อง <laughs> บริท้ายข้างหน้าเลย นี่พี่น้องมองซื้อวัด เครื่องดื่มหนึ่งแก้ว มองท้ายวัดพี่น้อง คนมานั่งทาขึ้นพี่น้อง โอ้โห เครื่องมันเหมือนยางไงเลยพี่น้อง รถกำลังเข้ามาบึมๆเลยพี่น้องไปหมดเลย นี่ตลาดนัดพร้อม ติดเส้นสามหกก้อนทอด ระยองพี่น้องมาจากชลบุรี หนองบอน ซอยห้า มาเที่ยวนะคะบอกคุณจองตูนบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เธอได้จอดตรงเอร้อยสี่สิบแลกฟรีนะไหม
เออให้จออยู่